มาค่ะกินเนื้อย่างกันค่ะ น้ำจิ้ม เนื้อย่างทำเองค่ะทุกคน งาบุนะคะ ถ้าอยากได้สูตรเข้าไปดูใน คลิปข้างล่างของพรนะคะพรทำคลิปไว้ให้ดูค่ะ ต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ทำแยกให้เขาค่ะ ทำสองหม้อ อันนี้เผ็ดอันนี้ไม่เผ็ดมากนะคะ เมื่อวานนี้พรให้ลูกสาว ซื้อผักมานะคะ พรอยากจะกินเนื้อย่างค่ะ ก็เลยให้ลูกสาวซื้อผักมานะคะอาหารค่ำค่ะ อาหารค่ำของพวกเรานะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะพรเตรียมผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักที่พรเตรียมไว้นะคะก็จะมีผักกาดขาวกะหล่ำนะคะแล้วก็เห็ดนะคะ ผักบุ้ง อันนี้จะเป็น ต้นขึ้นฉ่ายนะคะ ที่สวนค่ะจะเป็นยอดนะคะยอดของเขาค่ะ ก็จะมีเห็ดนะคะ อันนี้ก็จะปลาหมึก กับกุ้งนะคะ วุ้นเส้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมูที่พรหมักไว้นะคะ ตั้งแต่หมักตั้งแต่เช้านะคะหมูแล้วก็ตับค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มที่พรทำเองค่ะ นะคะ น้ำซุปค่ะ น้ำซุป เดี๋ยวไปกินกันเลยนะคะ เตรียมหม้อใส่น้ำซุปนะคะแล้วก็ทาเนยนะคะ นี่ค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะ พรจะไม่ได้ทาให้เห็นเยอะนะคะเพราะว่าลูกสาวกับแฟนเขา ไม่อยากจะ เข้ากล้องนะคะ ก็จะกินไปด้วยถ่ายไปด้วยนะคะ เตาร้อนแล้วเอาผักใส่ลงไปเอาหมูเอากุ้งเอาปลาหมึกย่างลงไปนะคะ ย่างชุดแรกก็จะใกล้สุกแล้วนะคะจะได้กินแล้วนะคะทุกคน สุกแล้วมาค่ะทุกคนเนื้อย่างเนื้อย่างค่ะ ก็กินไปย่างไปอย่างที่บอกนะคะ คลิปนี้พรก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวพรขออนุญาตไปกินต่อแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน